โอ้ดู แคทริยาของน้าเล็กนะ ปลูกแบบธรรมชาตินะเกาะต้นไม้ แทงช่อดอกแล้วครับ นี่ฮะ ใครไม่เชื่อนะที่น้าเล็กทำเนี่ย มาดูกันได้เลยฮะ ปลูกแบบธรรมชาตินะ ไม่ต้องรดน้ำ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้ สุขใจอยู่ในสวนกับน้าเล็กวันนี้ <laughs> เนี่ยมาสุขใจเมื่อเจอกล้วยไม้เราออกดอกเนี่ยเนี่ยที่ปลูกไว้เห็นไหม เนี่ยออกมาสามดอกอะ เนี่ยกำลังงามๆเลย ดอกสีม่วงสวยฮะเนี่ยเดี๋ยวค่อยดูนะ ตอนนี้แทงช่อเฉยๆ นะเวลามันบานเดี๋ยวจะให้ถ่ายให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะดูกันฮะแคทริยากอใหญ่ๆที่น้าเล็ก ผูกเกาะกับต้นตะแบกฮะ ผูกเกาะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้นนะ อันนี้ในทิศตะวันออกนะ เช้าโดนแดดเต็มๆนะ น้าเล็กปลูกตั้ง ช่วงต้นๆหน้าฝนนะ รากเขาติดแล้วก็ไม่ต้องกังวลนะปล่อยไปฮะ สบายๆเลย หลายคนลองทำตามแต่ว่าไม่ออกดอกนะก็ต้องใจเย็นๆนะรอไปเรื่อยๆเพราะว่าเรารอหน่อใหม่ของเขานะ เนี่ยหน่อใหม่เขาออกมา เนี่ยเดี๋ยวไปดูอยู่ ฝั่งนู้นนะโอ้โหแสงเข้าเต็มๆเลย นี่ มาอยู่ด้านนอกเนี่ย นี่ฮะ แทงช่อดอกแล้วนี่ฮะเนี่ย เดี๋ยวบานเมื่อไหร่จะถ่ายให้ชมอีกทีหนึ่งเนี่ยมาให้ดูกันว่าเนี่ยเราปลูกอย่างนี้ก็สามารถที่จะออกดอกได้นะ เนี่ยปลูกเกาะธรรมชาตินะฮะ นี่ฮะ กอนี้กอใหญ่นะมีแทงหน่อหลายหน่อเดี๋ยวคอยดู ดอกก็จะเต็มหมดนะ ออกมาช่อไหนไอ้หน่อไหนก็จะมี ดอกหน่อนั้นเลยนะรับรอง นี่ฮะนี่ก็หนึ่งละนะเนี่ยสองดอกเขามีอยู่นะ เดี๋ยวก็ต้องคงต้องมีนะ นี่ ตัวนี้ ยังไม่มีสองดอก นี่กำลังแทงหน่อออกมาเยอะแยะเลย เดี๋ยวคอยดูกันต่อไปฮะนะ เนี่ย วิธีปลูกแบบธรรมชาติไม่ต้องดูแลกันมากมายนะ แล้วก็พิสูจน์ให้เห็นว่ามันออกดอกจริงๆฮะ เนี่ยและอีกหน่อหนึ่งก็มาตรงนี้นะ รอเหมือนกันรอแทงช่อดอก นี่นะการปลูกง่ายๆของน้าเล็กนะ ก็เก็บมาฝากกันนะ ส่วนการประดับการอะไรกันเนี่ยใช้อุปกรณ์ที่เรามีอยู่นะ ทิ้งๆขว้างๆล้อจักรยานก็มาใส่ เป็นกรอบให้เขา แต่ปรากฏว่า อันที่ออกนอกกรอบฮะนะที่ออกดอกไปฝั่งนู้นออกนอกกรอบ เดี๋ยวคอยติดตามกันต่อไปฮะว่า ดอกจะออกกัน เพิ่มอีกกี่ช่อกัน อ่ะครับผมสำหรับวันนี้น้าเล็กก็ เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ฮะครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะผมสวัสดีครับ